ให้แม่ลูกอ่อนต้มข้าวเปียกมากิน
สวัสดีพี่น้องสวัสดีบัตุกุทุกคน
สบายดีป่ะลุง
ยากแม่ลูกอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เมนู เฮ็ดเมนูอันถึงใจคนเจ็บแผล
เพิ่นเห็นซาบัวลายเจ็บแขว
ต้มเขามาดูเจ็บแขว
เพิ่นเลยต้มข้าวเปียกต้มข้าวมาสู่กิน สิว่าได้ได้ซะ
จองก็บอกมาเนาะ
เอาบ่วงตักเนอะ ต้มข้าว ใส่หมูอย่างดีมาสู่ซาบัวลายกินสู่ป้ากิน เพิ่นว่า
เจมิวเพิ่นเห็นป้าเพิ่นเจ็บแขว
เห็นป้าเพิ่นเจ็บแขวเพิ่นต้มมาอย่างดีพุ อืม เอาเมื่อคืนนี่เจ็บแขวจนบ่ได้นอน
เจ็บแขวพี่น้องเอ้ยเอายังใส่คอมเมนต์มาเด้อ
นี่พี่น้องเอาอันนี้ใส่กับ เหล้าขาว สิเป็นอื่นเลยเมา เมาเหล้าขาว
ผมบอกเขาบอกว่ามันเป็นยังมิวให้มันเมามันลืมจอเจ็บ
อืม
มันลืมเจ็บอมเหล่าเขา
อืม ดิผู้ทากินกันดิ
มันเมาเด้
ภาษากินน้ำนี่พี่น้อง
สวัสดีปะลุง
อืม
สบายดีปะลุง
พวกนี้ทากิน
มาลุยเลย
อืม
โอ้ย
ไปใช้ละเนาะ
มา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 พี่น้อง
มามามา มาไม่ร้อย
มาแม่
จะกินไหม
แม่มี่มาแม่แม่มี่
ของเก่ง
ยังบัดคือสั่นบัด
เป่าเป่าเป่า มุน
กำลัง
มุนเป่าบวง
เปิดมีมนต์
กำลังอ่อนๆพี่น้องเลย
แหลมใจอันเลี้ยงงัว
จะบ่เจอ
ผมบริกินซ้
แซ่บบ่เจ๊ เดี๋ยวนี้
<laughs> ยังเป่า
ยังเรียนบ่จบเลย
ปงแล้วก็มาเลย มาเลย
อ่ะต้มข้าวเปียกมาสู่ผู้เจ็บแขวกินบ่ผู้บ่เจ็บแขวก็กินกันแซ่บบ่ป่ะ แซ่บบ่
ำแซ่บ
นั่นแซ่บอีกโอ้
เป็นอะไรเจ๊
แซ่บ
แซ่บบ่
ครับอ่านไม่เอาบ่ เอาเพื่อน
สัตว์
น้องบ่ต้มใส่ไว้อันนี้ ไว้ผักตำลึงตำลิง
กูไปลงปะนางไปก่อนแม่มึงกูบ่ได้เฮ็ด แม่มึงไปนำหลังแม่มึงได้ข้าวแกงเฮ็ด เฮ็ดโขกนี่ เฮ็ดโขกนี่ เอาถึง
เจ็บแขวเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดโขกบอกบ้านเฮาห้องเฮ็ดกระแปะ
เอออันเดียวเออเฮ็ดกระแปะเฮ็ดโขก
เจ็บแขว
มันกินมันกินน้ำอะ
ก็ได้บ่ได้ก็ได้
เจ็บ
ด้านไปเก็บเอาผักกระตง ก็ได้ปวกดอกหนึ่ง
เจ็บแขวเจ็บแขว
อันเดียว <laughs> หมูไปน่ะได้เป็นหา
นี่นายบิว หมูไปไหนเป็นเท่าไรกูไปคือได้ดอกเดียว
เอ้า ยังมีได้เฮ็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง ดอกว่ามีคู่
บ่มีขู่เด้อ
อืมอยู่คนเดียว
เป็นดอกเดียว
โอ้ยบ่ไหวพี่น้องเจ็บแขวแห้ง
กินก็กินบ่ได้พี่น้อง กระบาบ
อุตส่าห์อุตส่าห์ต้มก็ต้มมาสู่กินนี่กินบ่ได้
หม้อหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บพี่น้องเจ็บแห้ง
ผู้บ่เจ็บแขวและสิกินเบิด
อืม
กินแทน
ผู้เจ็บแขวกินบ่ได้
กูบ่เจ็บแขวกินแทน
ถ้ามันเศร้าจังหน่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิกินได้
น่าก็ไปเก็บ
สิเอาเหล้าขาวใส่อีกเลย
เก็บผักกันตรงมาลวก เคยกิน
เคยกินอยู่บ้านเขาอย่างไร
อืม
แคมคอง
ข้าอันเราหาอันนั้นแต่มือหนึ่งชำหนึ่งมือหนึ่งชำหนึ่งงามงาม
บ่
เนี่ยเขาขึ้นคู่มือของเรา
อืม
เออ บอกคือคอยบอก
อืม
มือหนึ่งชำหนึ่งมือหนึ่งชำหนึ่งไปเบิ่งแม่บัดนี้ท่วมข้างหน้าแล้ว
ข้าวเจ้าฮะข้าวเจ้าเล่าแห้งคัก
กะ
จนว่ามันล่มหมดเลย
จะท่วมข้างหน้าแล้วใกล้ข้างหน้าแล้วกะแล้วนั่น
บ่นะ
เออ
แต่เพราะว่าน้ำลังเฮาแห้งยังกว่าของเฮาเองเลย
มันอ่อนปลาทูปะจัก
ฮะ
อ่อนปลาทูปะจัก
มาจากเรื่องบริบายเบิ่ง หากใบใบจะนี่เนี่ยนี่สังเกตใบกะมันที่แน่นี่แหละ
วาย
บ่ได้โพดได้บิวบ่ได้โพดบ่ได้ว่าโพดได้เนี่ย เออมันเพื่อยแน่นี่แหละสังเกตใบกะ หางงามกะแล้วหางงามยาวคือมือยาวคือมือ
อืม
เอามือหนึ่งชำหนึ่งมือหนึ่งชำหนึ่งตื่นสมาไปเบิ่งสมมติว่า มื้อนี้นั่นมิวมื้อนี้ชำนี่
เออพี่น้องเอ้ย
ตื่นสมาราคาสอบอะไร ไปเบิ่งแม่กะแล้วฮะ
นางมิวต้มข้าวมาสู่กินเฮาบ่ได้กิน เจ็บแห้ง
นั่งเบิ่ง ผู้ผู้ต้มมาสู่กินได้ กินอย่างเดียว
กินแทน
เจ็บแล้วมันขึ้นพี่
ตรง
ทั้งยาแก้ปวดทั้งยา อมปีพี่น้อง เจ็บจนว่าพอเหาะพอหายผู้ได้พี่น้องเอ้ยเจ็บแขว
แรงนี่ไปหาเห็ดมาตื่นเนาะ เอาแล้วน่ะได้ได้น้อยเดียวนั่นแต่เอามา
อยู่ก็หอบบ่ได้
อืม
น้อยหนึ่งเก็บผักกระตุ้ง
ถอนเลยถอนเลย
อย่างหวนบ่ ปันคนจะออกลูก แบบนี้แหละ
คนจะออกลูกอย่างได้บ่ ฮะ
ยังไหว
ยังไง
ยังไว้ตลอด
ยังไรแล้วตอนมันยังมาเจ็บแห้งมันมันเจ็บแห้งดิตี้มันเข้าไปนอนเตียงบ่ไหวแล้วบาด
อ้าวคนที่เจอที่ได้รู้ที่ว่าอย่างหวนบ่ได้บ่คือควายเลย
ว้า
งัวควายมันอย่างหวนบ่ได้
พี่น้องเอ
นอนอย่างเดียว
้ย เจ็บเด้
หายไหม
เมื่อคืนนี้นอนหายเบิดคืน
ต้องใส่ยา กินเลยบ่
กินเลย จังใจสิกินเบิดแพงเลยแหละพี่น้อง
คิดอะไรจังเม็ด คิดอะไรจังเม็ดใจกระปวด
ปวดมือเดียว
โอ้ยช้องโล
นั่น
ตาย
เอ้าจะปวดต้องใส่ซองโล เม็ดเดียวมันบ่อยู่เด้
พี่น้องเอ้ยในมีดบอกแจ๊ดสองกินอีกก่อนเถอะนะ
เอามันบ่แพ้
บ่เด้ พ่ออีมี่แห่งสามมิวมิว ส่งกูสอกยาน่ะ
อืม
สามมิดเนี่ยกูกินสามมิดกูสอกเลย
อืม
สอกยาน่ะ
เอาน้ำไปเอาน้ำให้
มันบ่แพ้แล้ว
มิวเคยเคยสอกบ่เคยแพ้บ่
บ่บ่เอามัน
เจ็บเจ็บพี่น้อง
ลงมา
แพ้
เจ็บ
แดงบดกระตึงกระโตนแดงเอาเงาะลงลน เมื่อยว่ะหายใจบ่ลงท้องลงสายหายใจเมื่อยเลย
บ่เคยเจ็บอันแขวอัน ปั้นนี่จักเถื่อ เจ็บจะสิบ่มีหมองอยู่เจ็บจะสิบ่มีหมองเศร้า
คันว่า คันว่าอีแม่อีแม่บอกให้ไปชักยาหมอสอง แพทย์แล้วก็ยังประถอน
เออ
แล้วแล้วแค่คอยก็ประถอนช่องเล็บเนี่ยขึ้นใจ ขนาดแขวแพทย์ยังประถอนนะเฮาก็ไปชักยานะแพทย์ ว่าเจ็บแขวโอ้ย
อืม ก็คือเก่าแล้วเนาะ
ภาษาแพะแพะแต่ยังเอาบ่อยู่แพะยังไปถอน
แพทย์ยังประถอนพอเพราะว่าไปซะ
ภาษายังเฮา
ไปยังไปชักยานะหมอหมอว่าดีเจ็บแขวพอไปแล้วว่าแพทย์เพราะว่า
น้องมิว
คอยยังประถอนช่องเล็บ
น้องมิวอุตส่าห์ต้มข้าวมาสู่กิน ได้ยินว่าเจ็บแขวที่จะไปอื่น
บ่ได้กินจ้ะ
อืมกินจ้ะ
นั่งเบิ่ง
เจ็บเจ็บ เจ็บคือสมองพี่เจ็บเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็บ่ได้นอนเบิดคืน เด้ผู้บ่เจ็บแขวก็กินแทน
<laughs> โหเจ็บแขวเด่น
ผู้บ่เจ็บแขวกินแทน อืม ผู้
เอ็นเขาสวงแล้วก็เอ็นเขาเกลือน
ผู้นี่กิน ผู้ต้มผู้ต้มกิน
เอ็นเขาเกลือน
บ่ไหวพี่น้องเจ็บแฮง
ผู้ต้มเขามาสู่กินเด่นกินอย่างเดียว
กิน สงสัยก็เดี๋ยวกินส้มมากินเอง
นั่ง อืม
ต้มมากินเอง
มีแต่เอาเหล้าขาวใส่จนสิเมาเลยพี่น้องเอ้ย
แต่หัวนะ
เจ็บแฮงบ่จักแนวใส่ จักสิเอาหยัง เจ็บพี่ดึกได้พี่น้องเอ้ยเจ็บขึ้นสมองพี่ ไปถอนก็บ่มีเงิน
กู้ธนาคาร สองพัน
โอ้ย ขึ้นสมองคักเลยคันเจ็บนะ เจ็บแบบแบบ บ่บ่บ่มีหยังทำเลยนะซ้ำเจ็บท้องลูกหรือว่า
จบบ่ไหวแล้วลูก บ่ได้บ่ได้
โพดโพ นางอุตส่าห์อันต้มมาสู่กินพี่น้องกินน้ำนางบ่ได้ กินได้สองสามคำบ่ไหววะเจ็บแฮง
คือหลุดคือหลุดโลกกูบ่ได้บ่
มันปวดมันกลืนบ่ได้
หัวมัน
มันปวดมันเฮาเฮาบ่ได้หยำนะบ่หยำก็เจ็บเดี๋ยวนี้นั่นเฮ็ดได้ได้ก็เจ็บ ทรมานคือหยัง ถ้า ฝากซื้อยาน้ำบ่ตาอีก จักยาไปยังด้านยาดีแขแมง อืม แล้วหน่อยบ่ได้หายบ่
นอน ให้สามารถบ่ได้จ้ะ
ลูกสาว ลูกสาวนางนั้นสบายคือหยังนอน
กินนมอิ่มเลย
กินนมอิ่ม หากบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ อย่าให้กินข้าวฮะ
แล้วครับ
ผัก อีร้อยนะ
นี่ ยาย ก็เขาเอามีด
ไปแล้วพี่น้องสิไปหักษาแขวก่อน ใจสิเอาคอนตีเหรอ
<laughs> บ่ไหวแล้ว
น้องใจสิเอาคอนตีหลอดออกอี
ถอนอย่างเดียว
<laughs>
ถอนอย่างเดียวพอเจอปะ
ไปหูวิธีเม็ดมาหน่อยเด้อ
อืม
ถอนอย่างเดียวพอ
พอเจอให้ถอนอย่างเดียว คอนตีหมอกโหลดเลย ไปเลยพี่น้องกินน้ำพอกันไหมสบายดี